ครับ สวัสดีครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ อ่ามาเซฟรูปนะครับใน ig นะครับลงมือถือหรือในเครื่องของเรานั่นเองนะครับ ก็มีวิธีการเซฟรูปง่ายๆเลยครับผม อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอไปเอารูปก่อนนะครับนี่ครับ ถ้าคุณผู้ชมเจอโพสต์ใน ig แบบนี้ครับ อย่างที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ยครับ อันนี้ผมใช้ ig ผมนะ นะครับ เป็นตัวอย่าง นะครับ ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะเซฟสมมุติว่าผมจะเซฟรูปนี้นะครับ ก็ให้คุณผู้ชมมาที่จุดไข่ปลาสามจุดนะครับ เห็นไหมครับ ขวามือนะครับ ด้านบน อ่าเขาจะมีคำว่า อ่าคัดลอกลิงก์เห็นไหมครับ ให้ผมแนะนำนะครับ ให้คุณผู้ชมคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ อ่า พอคุณผู้ชมคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวขอออกจาก ig ก่อนนะครับ แล้วผมจะไปที่ Google Chrome นะครับ อ่าแล้วก็มาที่เว็บเนี่ยครับผม เว็บไซต์อันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม ทิ้งลิงก์เว็บไซต์ตรงนี้ให้นะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณผู้ชมก็กดเข้าไปที่ลิงก์ตรงนั้นเลยครับ เขาก็จะวิ่งเข้ามาที่ หน้า เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็ให้คุณผู้ชม มาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ดาวน์โหลด Instagram Photo เห็นไหมครับ เขาจะให้คุณผู้ชมวางลิงก์ที่คุณผู้ชมก๊อปมาเมื่อกี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะกด วางนะครับ เห็นไหมครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็เขาจะขึ้นคำว่าวางกดเลย นะครับ หลังจากกดคำว่าวางเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ให้คุณผู้ชมมาด้านล่าง จะเห็นคำว่าดาวน์โหลดเห็นไหมครับ อ่ากดเข้าไปเลย อ่าเขาก็กำลังทำการดาวน์โหลดให้นะครับ ตรงนี้ อ่าเรียบร้อยครับ นี่ครับ อันนี้คือ รูปนะครับที่ผมดาวน์โหลดออกมานะครับ อันนี้ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ต่อไป อันนี้เขาจะถามว่าให้อนุญาตโครมเข้าถึงรูปไหมครับ กดอนุญาตเลยครับ อ่าตรงนี้นะครับเขาจะเขียนว่าดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ให้เรากดดาวน์โหลดเลย อ่า เดี๋ยวผมออกตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าหลังจากที่เรากดดาวน์โหลดปุ๊บ รูปจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้คือเข้ามาในเครื่องแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมเปิด อ่าเรียบร้อยครับผม เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะได้รูปภาพออกมาจาก แอปพลิเคชัน ig เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เราก็แชร์ได้เลยครับ เราจะแชร์ไปที่ Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้ หรือในแชทก็ได้นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับการเซฟรูปภาพใน ig นะครับ แบบง่ายๆนะครับผมเพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ เราก็จะได้รูปมาแล้ว นะครับผมอันนี้ก็คือวิธีที่ผมมาแนะนำกันแล้วมันง่ายที่สุดแล้วนะครับ โอเคนะครับผมถ้าคุณผู้ชมคนไหนอยากจะได้รูปจาก ig หรือ ในโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันได้นะครับผม ครับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไง เห็นว่ามีประโยชน์ยังไง ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้านะครับ ทาง เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel จะมาสอนอะไรอีก รอติดตามชมกันได้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ เอ็น เอ็น สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ